นี่จ้ะผักกาดฮินขึ้นสูงแล้วกินเกือบเบิดแล้วจ้ะพี่น้องมีสองกระถาง อันนี้ อันนี้ก็สวยแล้วนะคะ ผักสลัดสวยมากเลยนะคะ มาอัปเดตผักสลัดนะคะ ผักบุ้งก็ขึ้นซ้ำนี่แหละจ้ะมันมันมันหนาวแหม่พี่น้องนะ งามแล้วจ้ะผักสลัดยายเหลือแมงกินอันนั้นเต็มกระถางอยู่อันนั้นนะผักบุ้งอันนั้นก็เครื่องเหลือเครื่องกระถาง ยายออนเอ่อตัดไปกินกับส้มตำเกือบหมดแล้วนะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือแรดิสนะคะแรดิสก็จะได้กินหัวแล้วมันทีโผดบอพี่น้องเอ้ย นี่แต่อันนี้กระถางนี่ไม่ค่อยทีปันใดจ้ะนี่อันนี้ทีทีมือเสาลกออกอยู่ มันทีโผดจ้ะงามๆมันตั้งกล่องบ่ได้จ้ะหักเอากรอบกรอบเลยจ้ะพี่น้อง กรอบมากเลยนะคะ นี่ กินกับส้มตำ กินกับส้มตำนะคะ ถอนออกมาเลย ค่อยค่อยตัดเอา งามงามจ้ะพี่น้องนี่เห็นบ่ ผักกาดหินจะอ่อนเนี่ย สวยมากเลยจ้ะ สวย มาได้จ้า ผักเต็มถาดนะคะเห็นบ่นี่จ้ะ ผักอันนี้งามคักพี่น้องเอ๋ย มีปิมีน่องไก่นำ อันผักอันน้องเอามาให้ ปุ่น เห็นบ่ ผักกาดหินยายงามงาม บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้จ้ะจะหวาน มันสดนะมันก็เลยหวานพี่น้องเอ้ยมาเด้อ ตำส้มแซ่บแซ่บมื้อนี้ อืม อืม